เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ 8:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ทั่วโลกนะคะป่วยโควิด -19 แล้ว 51,780,000 รายค่ะสหรัฐพุ่งไม่หยุดป่วยเพิ่ม 132,692 ราย สถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ช่วงเวลาประมาณ 7:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะคะพบมีผู้ป่วยติดเชื้อทั่วโลกรวม 51,788,105 ราย เพิ่มขึ้น 533,450 ราย เสียชีวิต 1,278,422 ราย เพิ่มขึ้น 9,073 รายค่ะ รักษาหายแล้ว 36,361,271 รายส่วนประเทศที่พบรายงานผู้ติดเชื้อสูงสุด 5 อันดับแรกนะคะได้แก่ 1 สหรัฐอเมริกาค่ะติดเชื้อแล้ว 10,556,302 รายเพิ่มขึ้น 132,692 รายเสียชีวิต 245,771 รายเพิ่มขึ้น 1,316 รายค่ะอันดับ 2 อินเดียติดเชื้อ 8,635,754 รายเพิ่มขึ้น 44,679 รายเสียชีวิต 127,615 รายเพิ่มขึ้น 511 รายอันดับ 3 บราซิลติดเชื้อ 5,701,283 รายเพิ่มขึ้น 25,517 รายเสียชีวิต 162,842 รายเพิ่มขึ้น 204 รายค่ะอันดับ 4 ฝรั่งเศสนะคะติดเชื้อ 1,829,659 รายเพิ่มขึ้น 22,180 รายเสียชีวิต 42,207 รายเพิ่มขึ้น 857 รายค่ะและอันดับ 5 รัสเซียนะคะติดเชื้อ 1,817,109 รายเพิ่มขึ้น 20,977 รายเสียชีวิต 31,161 รายเพิ่มขึ้น 368 รายค่ะขณะที่เมียนมาอยู่ลำดับที่ 78 นะคะติดเชื้อรวม 63,241 รายเพิ่มขึ้น 1,266 รายเสียชีวิต 1,461 รายเพิ่มขึ้น 24 รายรักษาหายแล้ว 47,411 รายค่ะส่วนไทยอยู่อันดับที่ 149 ติดเชื้อ 3,844 รายเพิ่มขึ้น 4 รายเสียชีวิต 60 รายรักษาหายแล้ว 3,670 รายค่ะ ต่อกันที่ประเด็นการเมืองนะคะพรรคร่วมรัฐบาลมั่นใจค่ะญัตติแก้รัฐธรรมนูญไร้ปัญหาพร้อมโหวตในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ นายชินวรบุญเกียรติ สสนครศรีธรรมราชในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลเปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะถึงกรณีที่สสพรรคพลังประชารัฐและสวบางส่วนเข้าชื่อเสนอญัตติเพื่อให้รัฐสภามีมติว่าจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสร.
ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ค่ะว่าเรื่องนี้นะคะพรรคร่วมรัฐบาลได้มีการพูดคุยกันไปแล้วแต่ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลของนายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาเมื่อทั้งสองต้องการที่จะใช้สิทธิ์ของตัวเองในการยื่นยติตามมาตรา 10 วงเล็บ 2 ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ยื่นแต่ความเห็นของผู้เสนอยติแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคร่วมรัฐบาลคิดว่าสสทุกคนนะคะได้ลงชื่อเป็นผู้เสนอยติไปแล้วจึงขอยืนยันว่าสิ่งที่ได้เสนอไปนั้นเห็นชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 2560 และพร้อมที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในวันที่ 17-18 พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนค่ะทางนี้นายชินวรกล่าวด้วยนะคะว่ายติที่สสพรรคพลังประชารัฐและสวบางส่วนได้ร่วมกันเข้าชื่อนั้นเป็นสิทธิ์ของบุคคลที่สามารถทำได้แต่ส่วนตัวมองว่ายตินั้นไม่ชอบโดยข้อบังคับและไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญมาตรา 156 เนื่องจากยติยังไม่มีการร่างเพียงแต่เป็นการคิดกันเองเท่านั้นค่ะ ปิดท้ายที่สภาพอากาศนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยตอนบนและกรุงเทพอากาศเย็นลมแรงค่ะขณะภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง กรมอุตุนิยมวิทยานะคะพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศทั่วไปใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสค่ะส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวนะคะขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงนะคะทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขณะที่พยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะคะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยโดยอุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสค่ะ จบการเสนอข่าว 8:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.